สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับวันนี้ศรีสะเกษสร้างบ้านนะครับผมพาทุกท่านมาชมบ้านชั้นครึ่งของเรานะครับผมเราห่างหายกันไปหลายวันหลายเป็นเกือบเดือนเลยนะครับเพราะว่าศรีสะเกษครับมีพื้นที่น้ำท่วมบางส่วนนะครับเราเองก็ไม่สามารถข้ามฝั่งไปได้ครับทางอุบลหรือว่าทางอำเภอราศีสไลยครับยางชุมน้อยเราข้ามไปไม่ได้นะครับทางอำนาจเจริญนะครับ ช่วงนี้การสื่อสารค่อนข้างจะติดขัดนะครับน้ำท่วมนะครับศรีสะเกษสร้างบ้านนะครับก็คือขอเอาใจช่วยพี่น้องบ้านเราทุกคนนะครับที่ประสบปัญหาน้ำท่วมนะครับผมขอให้ทุกอย่างผ่านพ้นไปด้วยดีนะครับผมวันนี้เราก็ได้มารีวิวครับบ้านหลังนี้ครับที่บ้านบัวละลมนะครับผมตำบลตองปิดครับที่นี่คืออำเภอน้ำเกลี้ยงนะครับแต่ว่าห่างจากออฟฟิศเราไม่ไกลครับประมาณ 5-6 กิโลเองครับเป็นเส้นตรงวิ่งมาเลยครับผมเรามาดูบ้านชั้นครึ่งหลังนี้กันครับผม บ้านหลังนี้คือเป็นบ้านชั้นครึ่งนะครับมีแค่3ห้องนอนนะครับ2ห้องน้ำแล้วก็1ครัวนะครับด้านซ้ายมือของผมนะครับจะเป็นห้องนอนด้านหน้านะครับผมแล้วก็ห้องน้ำอยู่ด้านในนะครับโซนกลางนี่คือห้องรับแขกนะครับผมเห็นเป็นประตูไม้อันนี้ครับเป็นงานเพิ่มนะครับผมแล้วก็ด้านขวามือส่วนสูงนี่นะครับผมเป็น2ห้องนอนครับ ด้านบนจะมี1ห้องน้ำนะครับผมเป็นห้องน้ำรวมแล้วก็ด้านล่างนี่คือครัวแล้วก็ที่จอดรถนะครับผมท่านผู้ชมเข้ามาดูชัดๆเลยครับผม บ้านหลังนี้ครับบันได7ขั้นนะครับผมหลังนี้ใช้เป็นราวสแตนเลสทั้งหมดเลยนะครับลูกค้าจะไม่ชอบเป็นหัวสิงแบบที่พับไปที่เราเคยเห็นบางหลังนะครับผมลูกค้าชอบสแตนเลสแบบกล่องครับผมในส่วนระเบียงตรงนี้ครับใช้กระเบื้องสีเทานะครับเนี่ยแล้วก็หลังคาที่เราเห็นนะครับสีออกเทามืดๆนั้นคือครับ dark grey นะครับ ชื่อว่า dark grey รุ่น dark grey ครับเป็นรุ่น Prestige นะครับผมออกสีเทาเข้มๆมืดๆนะครับระเบียงส่วนนี้ครับผม เมตร50 คูณ 3 เมตรนะครับ และประตูนี้ครับเป็นประตูไม้ครับเป็นไม้สักอันนี้ลูกค้าสั่งมาให้เราติดตั้งให้นะครับจะเป็นงานเพิ่มการลดกันนะครับตอนสุดท้ายก็จะมาเคลียร์กันรอบหนึ่งว่ามีอะไรที่เพิ่มลดนะครับผมท่านผู้ชมเข้ามาชัดๆข้างในเลยครับ ประตูหลังนี้ครับจะเปิดเข้านะครับเปิดเข้าแบบนี้ครับท่านผู้ชมเปิดเข้ามาปุ๊บ ห้องนี้กว้างขวางมากมายก่ายกองนะครับผมเดินเข้ามาจากประตูคือผมหันหน้าไปหน้าบ้านนะครับส่วนขวามือของผมนี่คือเป็นบ้านส่วนชั้นครึ่งนะครับเดินข้างบนครับข้างบนคือจะไปเป็นห้องนอน2ห้องนะครับผมด้านล่างคือจะเป็นครัวนะครับผมด้านซ้ายมือของผมครับท่านผู้ชม ด้านซ้ายมือด้านส่วนหน้าจะเป็นห้องนอนนะครับแล้วก็เป็นโถงรับแขกกว้างแบบนี้นะครับเนี่ยครับต้องหมุนตัว360องศาแบบนี้เลยครับแล้วก็ส่วนซ้ายมือครับ ก็จะเป็นห้องครัวนะครับท่านผู้ชม บนฝ้านี้ครับท่านผู้ชมครับ อลังการงานสร้างครับไฟ2จุดนะครับ2จุดใหญ่นะครับเป็น chandelier นะครับนี่แบบนี้นะครับ chandelier แบบนี้ครับลูกค้าก็คือสามารถเอามาให้เราติดตั้งให้ได้นะครับผมอันนี้คือจะเป็นลูกค้าชอบแบบไหนก็เอามาให้เราติดตั้งให้นะครับผม พื้นหลังนี้ครับผมใช้เป็นกระเบื้องลายไม้นะครับอันนี้คือกระเบื้องลายไม้นะครับผมขนาด60คูณเมตร20นะครับเฉพาะส่วนรับแขกครับตรงนี้ครับกว้างขวางมากมายนี้ครับท่านผู้ชม ประมาณ7เมตรนะครับนี่คือเฉพาะส่วนหลักๆนี้คือ7เมตรไม่รวมส่วนที่ยื่นไปด้านซ้ายมือผมนะครับเนี่ยความกว้างนี่ประมาณ7เมตรนะครับ เข้ามาปุ๊บจะเจอหลุมฝ้าหลุมแบบนี้ ฝ้าแบบนี้คือฝ้า2 step นะครับส่วนนี้ก็คือ2 step เหมือนกันแต่ว่ามันยาวมากนะครับคือนี่ครับยาวจากที่ผมยืนอยู่นู่นครับไปอีกห้องหนึ่งเลยครับ พื้นที่ใช้สอยหลังนี้นะครับประมาณ240ตารางเมตรนะครับท่านผู้ชมราคาที่เราทำสัญญาณตอนหลายปีนะครับประมาณเกือบ2ปีที่เราทำสัญญาหลังนี้ไว้นะครับผม ประมาณ2.6 ล้านนะครับซึ่งทุกวันนี้ก็คือราคาหลังนี้ปรับไปเขาจะเยอะแล้วนะครับผมแถวๆ2.8 ล้าน2.9 ล้านขึ้นกับความไกลของที่ทำงานด้วยและความยากในการส่งของนะครับ เรามาเข้าดูห้องนอนห้องนี้ครับผมมันจะเป็นมุกนะครับด้านหน้าคือจะเป็นมุกลักษณะเป็นมุกแปดเหลี่ยมอยู่ข้างบนนะครับถ้าดูจากด้านนอกนะครับแต่ด้านในมันจะเหลือเท่านี้ครับเพราะว่าเราต้องผสมในส่วนสี่เหลี่ยมเข้ามาด้วยกันนะครับผม นี่คือห้องนอนด้านหน้านะครับ ส่วนเตี้ยของบ้านนะครับผม นี่ครับความกว้างประมาณจากประตูเข้ามาถึงหน้าครับประมาณ5 เมตรนะครับ กระเบื้องอันนี้ใช้เป็นลายไม้ครับชิ้นเดียวครับอันนี้ ความกว้างของแต่ละแผ่นก็ประมาณ8 นิ้วนะครับความยาวประมาณ1.20 เมตรครับผม สีห้องนี้เลือกออกโทนออกเหลืองสีเหลืองครีมหน่อยนิดนึงนะครับผมแต่สังเกตความสูงจากพื้นถึงฝ้าของเรานะครับแต่ละหลังที่เราทำคือยังใช้ความสูงสูงสุดที่เราทำได้ครับเกือบ3 เมตรอยู่แล้วนะครับ หลังนี้ด้านบนนะครับผมก็จะเป็นนี่ครับคือเราให้เป็นดาวไลท์นะครับผมส่วนไฟกลางนี้คือลูกค้าซื้อมาให้เราติดตั้งเพิ่มให้นะครับ หลังนี้เลือกบัวสีเข้มนะครับเป็นสีที่ มีการเพิ่มลดงานกันนะครับลูกค้าชอบโทนแบบนี้เราก็คือปรับเปลี่ยนให้แบบนี้เลยนะครับ ท่านผู้ชมจะเห็นว่าด้านหน้าครับมันจะเป็นหน้าต่างที่มันเปิดออกแบบนี้นะครับเปิดออกข้างแบบนี้นะครับท่านผู้ชมครับหลายบานเลยครับ อันนี้คือส่วนหน้าของบ้านนะครับเราคือออกแบบให้ตรงตามพื้นที่แบบนี้แล้วก็ใช้สอยได้นะครับมีแสงมีลมเข้าอย่างดีเลยนะครับ จากห้องด้านหน้านะครับเราจะผ่านที่เป็นห้องกลับมาตรงห้องรับแขกนะครับเป็นมุมกว้างแบบนี้นะครับและด้านหลังคือเป็นห้องน้ำนะครับสำหรับรับแขกแล้วก็คือสำหรับห้องนอนห้องด้านหน้านี้ส่วนล่างนะครับท่านผู้ชมเข้ามาดูห้องน้ำกันครับ นี่ครับห้องน้ำห้องนี้ครับมีการประดับประดาไว้อย่างดีเทียวครับหลักๆคือโทนเทานะครับผมเป็นกระเบื้องลายหินอ่อนนะครับย้ำว่าเป็นกระเบื้องครับแต่เป็นลายหินอ่อนนะครับโทนเทานะครับผมก็จะมีลายพวกนี้ครับมีลูกไม้มาประดับครับแล้วก็มีโมเสก มาประดับสองข้างเพื่อให้มันดูไฮขึ้นนะครับดูสวยขึ้นนะครับแล้วก็ในอ่างอันนี้ครับจะเป็นมีการเพิ่มลดกันนะครับลูกค้าขอเป็นเคาน์เตอร์ลอยแล้วก็เป็นอ่างฝังแบบนี้นะครับ ส่วนชักโครกก็มีการปรับเปลี่ยนนะครับจาก product หลักๆของเราครับนี้คือลูกค้าชอบแบบนี้ก็จัดมาครับเราก็จะมีงานเพิ่มลดกันนะครับผม ในห้องนี้ก็จะมีส่วนเปียกส่วนแห้งกั้นเอาไว้แล้วนะครับท่านผู้ชมและลูกค้าให้เราติดตั้งเครื่องทำน้ำอุ่นให้ครับผมสำหรับห้องน้ำห้องนี้นะครับท่านผู้ชมครับ มีความกว้างนะครับผม อยู่ที่2เมตรนะครับและความยาว2เมตร50ครับอันนี้ก็ถือว่ากว้างมากนะครับแล้วก็ที่เราขาดไม่ได้นะครับเป็นห้องน้ำที่จะมีหน้าต่างแบบนี้นะครับเราเน้นมากนะครับคือเพื่อให้เปิดรับลมแล้วก็อากาศได้เพื่อให้มีการถ่ายเทนะครับจะไม่มีความชื้นในห้องน้ำครับเป็นยังไงบ้างครับท่านผู้ชมหลังนี้ถ้าเกิดสวยนะครับท่านผู้ชมเห็นว่าบ้านสวยบ้านถูกใจครับพิมพ์คำว่าสวยก็ได้ส่งมาให้เรานะครับผมพิมพ์มารัวๆเลยครับท่านผู้ชมครับ นี่ครับส่วนนี้ที่ผมมายืนอยู่ครับคือส่วนที่จะเดินขึ้นชั้น2ครับบันไดขึ้นชั้น2ลูกค้าชอบเป็นราวแบบกล่องครับเป็นสแตนเลสเกรด304นะครับแล้วก็ส่วนล่างครับเดินไปที่ครัวนะครับผม ไม้บันไดครับผมไม้บันไดลูกค้าขอเป็นนี่ครับจากปกติสเปคเราคือกระเบื้องนะครับลูกค้าขอเป็นไม้ประดู่แบบนี้เลยนะครับผมเป็นไม้จริงนะครับหลังนี้เราเดินขึ้นชั้น2กันเลยครับจากบริเวณเดินขึ้นมาครับจะมีชานพักประมาณนี้ครับประมาณนี้2x2 อยู่ข้างหน้านะครับด้านขวามือของผมนี่คือเดินไปห้องข้างหน้านะครับซ้ายมือจะเป็นห้องนอนหลังอีกห้องหนึ่งครับส่วนตรงกลางนี่คือห้องน้ำรวมสำหรับ2ห้องนอนนี้ครับผมเราไปดูห้องด้านหน้ากันเลยครับ ในส่วนห้องนอนหน้านี้ครับลูกค้านี่ครับกระเบื้องก็จะเป็นลายไม้นะครับแต่ว่าเป็นแผ่นใหญ่แผ่นยาวๆนะครับผมยาวก็ประมาณ 1.20 เมตรครับความกว้างประมาณ8นิ้วนะครับผมห้องนี้นะครับก็จะมีระเบียงหน้าถ้าเกิดเราดูเห็นจากมุมสูงครับท่านผู้ชมจะเห็นว่ามันมีระเบียงหน้าอยู่ครับเรามาดูทีละส่วนหนึ่งก่อนนะครับ ห้องนี้นะครับท่านผู้ชมกว้างเมตรขออภัยกว้าง4.50 เมตรนะครับแต่ว่าความกว้างนะครับจากซ้ายมือขวามือของผมนะครับ4.50 เมตรนะครับดูว่าขนาดกว้าง4.50 เมตรก็คือกว้างมากนะครับความสูงจากพื้นถึงฝ้าก็ยังสูงเหมือนเดิมครับ7 เกียร3 เมตรเลยครับอลูมิเนียมเป็นหน้าต่างแบบนี้เลือกใช้สีดำนะครับท่านผู้ชม กระจกครับเป็นสีเขียวตัดแสงนะครับ ห้องนี้ขนาดครับนี่ครับ5.50 เมตรนะครับคูณ4.50 เมตรนะครับเราต่อเนื่องมาถึงระเบียงหน้ากันครับผมระเบียงหน้าบ้านครับอันนี้คือจะมีราวกันตกเป็นสแตนเลสนะครับลูกค้าให้เราออกแบบใช้กล่องครับเป็นสแตนเลสแบบกล่องเป็นสี่เหลี่ยมแบบนี้ครับผม ออกเงาๆนะครับผมถ้าลูกค้าท่านไหนชอบนะครับสแตนเลสแบบนี้ก็คือพิมพ์คำว่าสวยมาได้เลยนะครับผมนี่คือด้านหน้าครับผมด้านหน้าแล้วก็ด้านข้างนี้นะครับเราก็จะเห็นวิวของธรรมชาติของที่นี่คือศรีสะเกษนะครับผมที่เรารีวิวอยู่นี้นะครับผม อยู่ในระหว่างการน้ำท่วมนะครับผมแล้วก็อยู่ประมาณเดือนตุลาคมนะครับไปปลายเดือนแล้วนะครับ ธรรมชาติและก็บรรยากาศก็ประมาณนี้ครับข้าวในทุ่งนาเขียวขจีครับรอการ ออกรวงนะครับท่านผู้ชมครับ ถ้าเกิดดูมุมสูงครับจะเห็นว่าสวยมากนะครับและเขียวมากนะครับปีนี้ข้าวในทุ่งนาเขียวขจีครับบริเวณแถบนี้นะครับผมสำหรับพี่น้องที่ไหนคือที่ประสบอุทกภัยครับเราก็ขอแสดงความเสียใจด้วยนะครับผมระเบียงตัวนี้นะครับ ความกว้าง1 เมตรนะครับท่านผู้ชม1 เมตรก็คือขนาดผมว่าถือว่าตัวทุ่มๆก็เดินออกมาได้สบายครับมาดูมารับลมชมวิวครับมาดูบรรยากาศข้างนอกกันนะครับท่านผู้ชม จากห้องด้านหน้าครับเราเดินผ่านเข้ามาห้องด้านหลังครับประตูพวกนี้ครับลูกค้าต้องการเป็นไม้สักนะครับลูกค้าสั่งมาให้เราติดตั้งให้นะครับส่วนนี้ก็จะมีการเพิ่มลดกันนะครับอันนี้จะเป็นรูปหงส์นะครับอันนี้คือประตูรูปหงส์นะครับท่านผู้ชมสวยงามขนาดไหนก็ดูกันเอาเองครับใครชอบ กดเลข6มาเลยครับผม ห้องนอนหลังครับ ขนาด4เมตร50คูณ5เมตรนะครับท่านผู้ชม ห้องนี้ใช้สีเบอร์ 135-1นะครับเป็นสีเบอร์เยอะคูนะครับหลังนี้จะใช้สีเบอร์เยอะคูทั้งหลังเลยนะครับท่านผู้ชมครับผม พื้นครับก็ออกเป็นลายไม้ครับอันนี้เป็นลายไม้นะครับมันจะเป็นแผ่นมันหงนิ้วอย่างที่เห็นแล้วนะครับในห้องนอนที่ผ่านมานะครับ บัวพื้นนะครับก็ใช้สีน้ำตาลออกเข้มนิดนึงอันนี้ลูกค้าชอบเราจัดให้ตามนั้นเลยนะครับผม ด้านหลังนี้ครับนี่ครับโอ้โหหน้าต่างเปิดกว้างมากนะครับเป็น2บานฟิกแล้วก็2บานเปิดแบบนี้ครับมาทับกันแบบนี้นะครับท่านผู้ชมครับนี่ครับอันนี้เปิดแล้วมันชมวิวได้กว้างมากครับ ดูวิวด้านหลังครับผมวิวด้านหลังคือทุ่งนาครับผมตอนนี้ข้าวกำลังจะออกรวงนะครับ อีกสักเดือนหนึ่งแถวนี้ก็จะพื้นที่นี้ก็จะเหลืองไปด้วยข้าวที่ออกรวงและสุกนะครับท่านผู้ชมตอนนี้ให้ memory ว่าตอนนี้ยังเขียวสดงดงามครับผม ในระหว่างห้องนอน2ห้องด้านบนนะครับจะมีห้องน้ำรวมอยู่ตรงกลางนะครับว่าห้องบ้านหลังนี้ครับมีคนอยู่น้อยนะครับก็คือเอาห้องนอนแค่3ห้องนะครับบางหลังที่เป็นแปลนแบบนี้ลูกค้าขอให้เราปรับเปลี่ยนมา4ห้องนอนเพิ่มห้องน้ำได้นะครับท่านผู้ชมเพิ่มเงินเพิ่มงบหรือว่าจะลดงบยังไงก็บอกเรามาได้นะครับผมสำหรับเบอร์ติดต่อเรานะครับผมท่านผู้ชม063ครับผม789 9666นะครับ63ตัวครับท่านผู้ชมตัวหลังนะครับแล้วก็ส่วนกลางนี้เรามาดูห้องน้ำห้องนี้กันครับว่าจะสวยหรือเปล่าครับ นี่ครับห้องน้ำส่วนบนนะครับก็ยังเน้นโทนสีเทานะครับผม เป็นกระเบื้องนะครับเป็นกระเบื้องอันนี้ลายหินนะครับเป็นกระเบื้องลายหินสีเทาๆนะครับสวยมากเลยนะครับตัดด้วยโมเสกออกสีทองนะครับก็เป็นลายนะครับเป็นลายพวกนี้เอามาประดับด้านหลังตรงชักโครกนะครับแล้วก็ที่อาบน้ำนั่นนะครับเพื่อให้ห้องน้ำนะครับดูหรูหรามีราคาแล้วก็ดูสวยงามมากขึ้นนะครับผม ในห้องน้ำนี่คือแยกส่วนเปียกส่วนแห้งให้แล้วนะครับผมแล้วก็ขนาดของห้องน้ำห้องนี้คือ2เมตรคูณ2เมตร50นะครับท่านผู้ชมครับผม ในส่วนอาบน้ำนี่ครับผมลูกค้าขอเป็นเพิ่มที่วางสบู่ครับผมเราจัดให้นะครับผมแล้วก็ขอเพิ่มน้ำอุ่นนะครับท่านผู้ชมในส่วนนี้ครับตรงชักโครกแล้วก็อ่างล้างหน้านี้ครับลูกค้าขอให้เป็นอ่างฝังแบบนี้ตั้งลอยนะครับผมมันก็สวยงามมากนะครับดูหรูหราดูมีราคาแพงมากนะครับผมแต่ว่าใน backup จริงๆคืองานมันก็ดูสวยนะครับแต่ว่าราคาก็คือมันก็ไม่ได้แพงอย่างที่เราคิดนะครับท่านผู้ชมครับ จากห้องรับแขกนะครับผมเมื่อกี้เราเดินมาจากชั้นบนนี้นะครับคราวนี้เราก็เดินลงมาชั้นล่างนะครับผมมันจะเป็นส่วนของครัวครับผมลักษณะเป็นครัวไทยผสมฝรั่งนิดนึงนะครับผมเพื่อความสะดวกสบายนะครับนี่ครับเป็นบันไดไม้แบบนี้ครับเราจะเดินลงมาบนบันไดไม้จริงนะครับราวสแตนเลสแบบที่บอกไปแล้วนะครับผมแน่นหนาถาวรดีครับสำหรับห้องครัวห้องนี้นะครับขนาด6 คูณ 4 เมตร 50ท่านผู้ชมครับพื้นครับลูกค้าขอให้เอาสีเทาแล้วก็สีเทาอ่อนมา ปูสลับกันเหมือนลายหมากฮอตหมากรุกแบบนี้เลยครับท่านผู้ชมนี่ครับแล้วก็เคาน์เตอร์รูปตัว L นะครับผมเคาน์เตอร์รูปตัว L ตัวนี้ ลูกค้าต้องการบานเปิดแบบนี้ครับเป็นรุ่นที่ลูกค้ายินดีเพิ่มลดเงินนะครับแล้วก็มีเคาน์เตอร์ครับผมเป็นเคาน์เตอร์ปูนนะครับอันนี้คือเคาน์เตอร์ปูนครับ top ด้วย อันนี้คือแกรนิโต้นะครับผมแล้วก็มีอ่างล้างจานรุ่นนี้คือเราแถมให้ในสัญญาอยู่แล้วครับผม ด้านซ้ายมือนี่ครับก็จะเป็นเตาแล้วก็ที่ดูดควันนะครับอันนี้เป็นงานเพิ่มเติมนะครับท่านผู้ชม top อันนี้คือแกรนิโต้นะครับคล้ายๆเป็นลายหินนะครับผม สีตรงนี้คือเบอร์ 135-1 ครับมันจะออกสีขาวๆนะครับเป็นขาวเหมือนควันบุหรี่เหมือนสีขาวกุหลาบประมาณนั้นนะครับด้านนอกจะเป็นโทนเทาครับท่านผู้ชม นี่ครับห้องครัวห้องนี้ลูกค้ายังให้เราเพิ่มเพื่อยกพื้นตรงนี้ให้มันสูงขึ้นนะครับเพราะบ้านชั้นครึ่งเนี่ยโดยส่วนที่เป็นชั้นล่างส่วนจะเตี้ยนิดนึงครับแต่ก็ไม่ได้เตี้ยขนาดนั้นนะเพราะว่านี่ครับท่านผู้ชมครับนี่คือ2เมตรประตู2เมตรนะครับนี่คือ2เมตรถึงนู่นประมาณ2.50 เมตรนะครับแต่ว่าลูกค้านะครับให้เราใส่ฝ้าหลุมขึ้นไปเพื่อยก พื้นตรงนี้เพื่อให้มันสูงขึ้นโปร่งขึ้นนะครับอันนี้ความชอบของแต่ละคนนะครับผมเราก็จัดให้ตามนั้นนะครับผมสำหรับสีนะครับหลังนี้สีโทนเทาภายนอกนะครับท่านผู้ชมครับก็มี3เบอร์นะครับเราจะแจ้งให้ทราบในตรงนี้ครับเผื่อว่าท่านไหนครับต้องการสีไปทาบ้านของท่านนะครับผมสำหรับเป็นสีคาดเอวตรงกลางนะครับเป็นออกสีเทาๆมืดๆนั้นนะครับผมจะเป็นเบอร์ 135-5 นะครับผม แล้วก็สำหรับสีนอกส่วนบนนะครับภายนอกส่วนบนนั้นคือ เบอร์ 141-3 นะครับผม และอีกตัวนอกล่างที่ดำๆอีกตัวหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นเบอร์ 141-5 นะครับจะมี 3 เบอร์นี้นะครับผมท่านผู้ชมเป็นสีเบเยอร์นะครับผมเป็นเบเยอร์คูกึ่งเงานะครับท่านผู้ชมท่านใดอยากได้หรืออยาก ใช้สีเบอร์นี้ให้มันแบบนี้เป๊ะเลยก็คือเบอร์เฉดประมาณนี้นะครับผมท่านผู้ชมท่านใดที่เห็นว่าบ้านหลังนี้ครับที่เราบอกนะครับบ้านหลังนี้นะครับงบประมาณที่เราแจ้งไปแล้วนะครับตอนสัญญาหลังนี้ประมาณ2.6 ล้านนะครับทุกวันนี้อาจจะประมาณ2.8 ล้าน 2.9 ล้านนะครับผมพื้นที่ใช้สอยประมาณ240 ตารางเมตรที่เราบอกไปแล้วนะครับผมตัวหลังบ้านนะครับ ตัวในส่วนหลังบ้านนะครับ ใช้เฉพาะตัวบ้านนะครับ 15.5 เมตรนะครับจากหน้าไปหลังบ้าน 13 เมตร 50นะครับท่านผู้ชมครับที่ดูว่าใหญ่โตขนาดไหนนะครับท่านผู้ชมท่านใดที่อยากสร้างบ้านหลังนี้นะครับเราแนะนำว่าท่านต้องมีที่ดินประมาณความกว้างของที่ดินประมาณ 20 เมตรเป็นอย่างน้อยนะครับความลึกของที่ดินนะครับผมว่าประมาณสัก20คูณ20จะพอดีนะครับ20 เมตรคูณ20 เมตรครับสำหรับท่านผู้ชมท่านใดครับสนใจงานของเรานะครับอยากให้เราออกแบบหรือเราไปสร้างบ้านให้นะครับ ก็คือทักมาใน Facebook ศรีสะเกษสร้างบ้านนะครับหรือว่าคอมเมนต์ไว้ใน YouTube นี้นะครับและอีกช่องทางหนึ่งครับ TikTok นะครับ TikTok ซึ่งเราก็มีนะครับชื่อศรีสะเกษสร้างบ้านเหมือนกันนะครับเข้ามากด follow ตามกันได้นะครับหรือว่าโทรมาเบอร์นี้ครับ063ครับ789 966ครับท่านผู้ชมเบอร์นี้จะมีไลน์ด้วยนะครับเมมไลน์เราจะขึ้นก็ทักมาหามาพูดคุยกันได้ครับไม่ซื้อไม่หาไม่จ้างไม่เป็นไรครับก็คือเรายินดีจะคุยกับทุกท่านนะครับแล้วก็เราช่วงนี้เราสามารถรับสร้างบ้านได้ถึงบุรีรัมย์แล้วนะครับผมที่บุรีรัมย์นะครับตอนนี้พื้นที่ที่รับงานคือบุรีรัมย์สุรินทร์ ศรีสะเกษครับร้อยเอ็ดยโสธรอุบลอำนาจเจริญประมาณนี้นะครับในส่วนอื่นเราต้องขออภัยท่านผู้ชมเพราะว่าเราเองก็คือช่วงนี้การเดินทางก็ยังไม่ได้ไปไกลอย่างที่ควรนะครับผม ในคลิปนี้ครับศรีสะเกษสร้างบ้านขอขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามนะครับท่านไหนที่เข้ามาแล้วกด Subscribe ให้เรานะครับเผื่อว่าจะได้เห็นเราคลิปต่อๆไปจะไม่พลาดนะครับงานของเราเผื่อว่าท่านอยากสร้างบ้านก็คือมาดูไอเดียบ้านเราไม่ว่ากันนะครับจะซื้อจะหาไม่ว่ากันมาทักทายกันได้ตามที่บอกไปนะครับคลิปนี้ศรีสะเกษสร้างบ้านขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมครับขอบพระคุณมากครับผม